ไปต่อเลยละกันเสิร์ฟคอนเทนต์ต่อเนื่องวันเด็กแห่งชาติเลยละกันบันเทิงไทยรัฐเนี่ยขอนำเสนอนะคะเพลงที่ถูกใจ
ค่ะ
อืม
วัยรุ่นฟันน้ำนมก็ละ
อ
ใช่
กันนะคะบอกเลยว่าเพลงนี้ฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมือง
า
ค่ะ
นะไม่ต้องพูดเยอะทรงอย่างแบดแซดยังบ่อย
แซดอย่างบ่อย
ยังไง
เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy โท้รพนุ่มแบด
วู
เออ
อุ๊ย
เนี่ยคุณเป็นเหมือนน้องในคลิปที่ดังในโซเชียลตอนนี้เลย
หนัก หนักแล้วหนักแล้ว
อย่างนี้แหละ
แบดไม่ไหวแผดไม่ไหว
เออ
นะคะไอจริงๆบางนี้บอกเลยว่าเปิดตัวได้อย่างสวยงามนะคะกับวงนี้ Paper Planes ค่ะสองนักร้องหนุ่มสายร็อกไฮกับเชนเพิ่งรับตำแหน่งหัวหน้าแก๊งฟันน้ำนมไปหมาดๆกับซิงเกิลล่าสุดทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อยนะคะบอกเลยว่าฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองจนสองหนุ่มเนี่ยต้องออกมาแถลงข่าวบอกว่าไม่น่าเชื่อเหมือนกันผมก็ไม่ค่อยเชื่อเหมือนกันเพลงนี้จะโดนใจเด็กจิ๋วทั้งหลายแล้วก็กลายเป็นไวรัลที่ปังที่สุดในตอนนี้ค่ะบรรดาแก๊งฟันน้ำนมนั้นร้องตามว้าวตามกันมากเลยเดี๋ยวไปดูคลิปยืนยันความมันของเต้าทีมฟันน้ำนมทั้งหลายกันนิดนึงนะคะทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อยว้าวไปดูค่ะ
ค่ะ
เป็นไงคะ
โอ้โฮ
ลูกผู้ใดละนั่น
เออ
บ่แม่ลูกข่อยเด้อนะคะแหมซุป
คอเป็นเอ็นแล้วลูกเอ๊ย
ค่ะ
ตาจริงๆไม่แน่นะโตมาอาจจะอยู่ในวงการบันเทิงก็ได้นะคะคลิปละยืนยันว่าเข้าถึงอกถึงใจวัยรุ่นฟันน้ำนมจริงๆ
อา
ค่ะ
โยกหัวพร้อมเปล่งเสียงว้ากันสุดใจไปเลยแม่แถมยังเกิดปรากฏการณ์นะคะบรรดาพ่อแม่เนี่ยต้องเปิดเพลงนี้ก่อนลูกถึงจะไปยอมแปรงฟัน
โอ้
แล้วก็อ้อนพ่อแม่เนี่ยไปดูคอนเสิร์ตของสองหนุ่มนี้นะคะรวมถึงค่ะมีคำขวัญออกมาด้วยนะว่าสร้างสรรค์ความคิดผูกมิตรซื่อตรงก้าวอย่างมั่นคง
เอ็นดู ฟังทรงอย่างแบ
ฟังทรงอย่างแบ
เอ๊
ด
ด
ย
ตอนแรกเนี่ยนะวันนี้เขาจะมีคอนเสิร์ตแค่ตอนช่วงเย็นๆประมาณ 6 โมงทุ่ม
อา
ค่ะ
หนึ่งแต่ด้วยความเรียกร้องจากผู้ปกครองเ
ค่ะ
อืม
ธอจ๋าไม่มีงานกลางวันเหรอ
เออเดี๋ยวลูกนอนไง
นะคะ เผื่อได้ไมโลกลางวันโอวัลตินกลางวันกลับไปที่บ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออๆๆ
นะคะน่ารักดีเหมือนกันเนาะ
เขามีนะวันนี้คอนเสิร์ตกลางวันอ่ะเขามีที่ Safari World เขาไปเซอร์ไพรส์เพราะว่าคลิปของพี่ๆ
อ๋อ ค่ะ
Paper Planes เนี่ยดังมาจาก Safari World ที่แรกๆเลย
ใช่ค่ะ
นะคะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยพอเห็นแบบนี้เราก็นึกถึงนักร้องวัยรุ่นที่ปังตั้งแต่เด็กนะจ๊ะแล้วก็เพลงของเขาเนี่ยทำให้วัยรุ่นฟันน้ำนมนักร้องนะร้องตามกันเพียบแม้ใส่เสื้อแดงๆแบบนี้
นี่
ไอ้ยา
พี่ไม่มีเลยเวกตอง
อ้าว
มีแต่นี่ก่อนโตหนวลน้องคงน้ำตาน้องพอต้องช่วยพี่ออกค่าคอนโด
เออ
อยู่กับพี่แล้วมันลำบากนะหรือว่าน้องจะ
หรือว่าน้องจะท
เอาให้มันจบ
ทน
น
เพลงเลยไหมล่ะ
นะคะบอกเลยว่าเพลงนี้ดังมากๆเพลง
<laughs>
ค่ะ
ทนค่ะของแรปเปอร์หนุ่มน้อย SPRITE นะคะ
อา
ตอนนั้นเนี่ยน้องอายุ15ตอนนี้ก็16 17แล้วมั้ง
อืม
บอกเลยค่ะว่าช่วงนั้นเนี่ยเพลงฮิตติดหูสุดๆยอดวิวใน YouTube น่ะ YouTube
ค่ะ
174 ล้านวิวไปแล้ว
โอ้โห
คนแห่เล่น TikTok กันทั่วบ้านทั่วเมืองคุณผู้ชม <laughs> เป็นแบบเพลงแบบที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม ไม่มีคำหยาบดิฉันชอบตรงนี้
ใช่เพลงที่เพราะ
นะคะ แถมเพลงนี้นะติดอันดับที่ 89 ทาง Billboard Global ด้วยนะคะจัดอันดับเพลงยอดนิยมทั่วโลกไปเลยหนุ่ม
ค่ะ
SPRITE เนี่ยโกยรายได้เพียบเลยสร้างเนื้อสร้างตัวมีบ้านมีรถมีหลุยส์วิกตองของจริงแล้วนะจ๊ะ
อ๋อ
และที่สำคัญหลายๆคนคงรู้ดีว่าน้องเนี่ยขยันทำงานมากๆเป็นเด็กที่ลำบากนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ออกทีวีมาขอตรงขอเตียงสุดท้ายก็ด้วยความกตัญญูไงประสบความสำเร็จไปเลยจ้ะ
ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะของน้องๆหนูๆอีกหนึ่งคนนะคุณผู้ชมนะไปต่อกันที่เกิร์ลกรุ๊ปสุดปังในยุคนี้ยกให้นี่เลยค่ะ Blackpink นี่ทุกคนต่างยกให้สี่สาวลิซ่าเจนนี่โรเซ่จีซูเป็นไอดอลไม่ว่าจะรุ่นไหนวัยไหนยิ่งเด็กๆสมัยเนี้ยคุณเชื่อไหมได้รับอิทธิพลความเป็น Blink มาแบบเต็มคาราเบลเลย Blink ก็คือเป็น FC เป็นแฟนคลับตัวจริงเสียงจริงของ
ค่ะ
blackpink อะนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมซิงเกิลเพลงท่าเต้นใดๆโอ้โหครบวงจรใครๆก็มีสี่สาวเป็นไอดอลในดวงจิตดวงใจเราอายุปูนนี้เรายังมีเขาเป็นไอดอลเลยคุณ
คุณไม่ต้องย้ำเรื่องอายุพวกเรา
มัน
ไม่
ก็ยังวัยใสอยู่
ช้ำฟังแล้วแบบ
แต่จริงๆวัยใสวัยไหนก็ฟังได้นะอย่างล่าสุดเนี่ย blackpink เขามาเปิดคอนเสิร์ตที่ไทยใช่ไหมล่ะบรรดา Blink ตัวเล็กตัวน้อยโอ้โห ไม่พลาดที่จะไป dance อยู่ติดขอบเวที
ค่ะ
รวมไปถึงลูกหลานคนดังเขาก็ไปดูคอนเสิร์ตกันแบบเต็มมากนี่ใครคะ
ค่ะ นี่น้องบีน่า
น้องบีน่าลูกคุณแม่นานาก็ไปด้วยนี่มีค้อนของ blackpink ไปเป็นสัญลักษณ์น้องออกัสลูกของพ่อเปิ้ลนาคอนนางก็ไปเหมือนกันนี่ลูกสาวคนโตพี่เปิ้ลนะคนกลางเลยนะและไม่เพียงเท่านี้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
blackpink เนี่ยยังเป็นแรงบันดาลใจในการเต้นในการสานฝันให้น้องๆอีกหลายคนทั้งน้องมะลิลูกพ่อปอทฤษฎีแล้วก็อีกมากมายหลายคนหนึ่งในนั้นมีชื่อของใครรู้ไหม
ค่ะ
ใครคะ
ต้องตาภริมาชัยอารีกิจลูกสาวของดิฉันค่ะ
เดี๋ยว อ๋อกำลังจะพูดเอ๊ะชื่อคุณลูกใครนะ
นี่ขนาดยังพูดไม่ได้นะแต่ blackpink มาปุ๊บขานี่ดีดเลยดีดเป็นโตโน่พระโตโน่เลยโอ้ขอโทษค่ะ
ค่ะ
นะก็สร้างความสุขสร้างแรงบันดาลใจเป็นไอดอลให้กับน้องๆหนูๆได้ดีมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ปิดท้ายกันที่ลูกทุ่งเสียงสุดสแนนมนแคนแก่นคูนนอกจากพ่อแม่พี่น้องจะรักแล้วก็ชื่นชอบในตัวพี่มนแคนแล้วนะคุณผู้ชมบรรดาน้องๆนักเรียนวัยรุ่นฟันน้ำนมเนี่ยนะก็ปลื้มใจในความเป็นนักร้องที่น่ารักของพี่มนแคนเหมือนกันคือ
ค่ะ เขาน่ารักจริงๆนะ
เข้าถึงพึ่งได้ของจริงคือวันก่อนแกเดินทางไปแจกเสื้อกันหนาวถึงจังหวัดมุกดาหารคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
และใครจะคิดว่าเพลงของพี่มนแคนเนี่ยไม่ใช่แค่แบบว่ารุ่นพวกเราฟังนะเด็กๆก็ร้องตามได้คุณผู้ชมกลายเป็นภาพประทับใจพี่มนแคนเข้าไปกอดทักทายน้องๆวัยรุ่นฟันน้ำนมของเราก็
เด็กๆก็ฟัง
โอ้ยลำ
ร้องเพลงได้เต้นได้ด้วยแล้วก็มีช็อตซึ้งกินใจด้วยความที่รักพี่มนแคนมากนี่เจอตัวเป็นๆโอ้ยน้ำตาไหล
นี่ เออ
โอ้เอ็นด
กันไปเลยทีเดียวเรียกไดู้ว่าเดบิวต์เข้าสู่วงการหัวหน้าแก๊งฟันน้ำนมอีกคนแล้วนะคะสำหรับอายมนแค
เออบัก
น
ไอ้มนแคนนี่โหเป็นซุปตาที่แบบว่าทุกเพศทุกวัยทุก
หล่า
ค่ะ
ยุคทุกรุ่นไหนก็ตามรัก
ค่ะ
แล้วก็ชอบเขามากเหมือนกัน
ใช่
ใช่ค่ะ
หอบใจโซโซ
ค่ะมาวัดตะโก
ไปวัดตะโก กราบหลวงพ่อรว
เฮ้ยอะเฮ้ยอะเออได้อยู่นะ
ย
ร้องเพลงนี้ใส่ชุดเจ้าหญิง
ได้อยู่
ค่ะ
ดิสนีย์มันก็เพราะมันก็เหมาะไปอีกแบบ
เหมือน feel ไปแก้บนไหม
อ๋อ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่
<laughs> ได้ไหม เออ